ได้คุณผู้ชมคะแต่จะพูดถึงเรื่องของการค้าการลงทุนแน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องมีการศึกษาข้อมูลในการลงทุนให้แน่ชัดคุณผู้ชมคะไม่อย่างนั้นอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ช่วงนี้มีรายงานคดีความที่มันเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงประชาชนหลากหลายคดีคนตกเป็นเหยื่อมูลค่าเนี่ยก็ไม่น้อยคุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะมีเศรษฐีหนุ่มรายหนึ่งนะคะมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาหลอกให้ลงทุนในหุ้น Forex ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอัตราการแลกเปลี่ยนค่ะบอกว่าจะได้ผลตอบแทนเนี่ยเดือนหนึ่ง 30% แน่ๆบอกว่าลงทุนไปหลักล้านท้ายสุดเดือนแรกได้ผลตอบแทนจริงหลังจากนั้นหายเงียบไปเลยมันก็เหมือนกันกับพวกคดีแชร์ลูกโซ่แล้วคดีที่มีการหลอกให้เหยื่อนั้นมาร่วมลงทุนหลากหลายคดีเลยคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่มีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางเจ้าที่นั่นเองรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันในช่วงนี้กันค่ะ
นายธีรวุฒิชูพิทักษ์ศิลป์หรือไฮโซแบงค์นักธุรกิจชื่อดังเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.บึงกุ่มถูกนางสาวปภพันธ์ทองวัฒนานันท์และนายปิตินชัญญายานัทสองสามีภรรยาร่วมกันฉ้อโกงหลอกร่วมลงทุนเล่นหุ้น Forex แลกเปลี่ยนค่าเงินอ้างได้ผลกำไรเดือนละ 30% แต่ที่สุดแล้วได้รับความเสียหายเป็นเงินกว่า 6 ล้านบาทโดยได้ปันผลเพียงงวดแรกแต่พอทวงถามจึงได้เงินคืนบางส่วนเพียง 300,000 กว่าบาททั้งนี้อยากให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาคู่นี้เพื่อไม่ให้คนอื่นๆถูกหลอกและตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป